ไปดีจ้าพ่อพี่น้องมบาสุขสุดคุดมันนีสนุกกระบอกเพลงก็ได้เข้ามาตลาดอีกเส็นเคยนอกจากพี่น้องเข้ามาซื้อเครื่องเขางอ,อ,อนสกุลงอนใหม่ในวันที่12เมือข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 อ่อในกระบอกโซ่กระไฟนอนจากพี่น้องหัยางเข้ามา,า,ามันลำเอือดรเอเบิ่งรอติดตามพนากันนอกว่าซื้อซื้อยังแน่มียังแน่นอกจากพี่น้องไปเบิ่งกันเลยด้อจ้า วันดีพี่น้องมืนนบอน,อนี้บ่อนเกษตสนุกเข้ามาในตลาดเลยพี่น้องเด้อมาซื้อเครื่องขึ้นเฮือนที่ที่ผู้ใหญ่จะดีเพิ่นใา้เงินมาให้ซื้อของตัวขึ้นเฮือนเลยพี่น้องเด้อมาดูดเหมือนกันว่าสิได้อย่างแน่อันนี้คือฮั่นแล้วพี่น้องเด้อะฮั่นใส่ผีผ้า เป็นรอบๆพี่น้องมีง้องูเข้าไปหาสนาุกพี่น้องแป๊บนึง ซื้อถังเนะานะพี่น้องซื้อถังเท้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อถังไว้เา็ดอ่าปิ่งน้ำว้เา็ดอยู่เ็ดกินเนาะจ้ะพี่นอ้องหัวยังแสนสี่แสนห้าพี่นอ้องง่ายบอกเพนผมกำลังสั่งเอาเพิ่อมอีกนะแสนเท้า สั ane, สโโ่งมาแล้วสามทังมาจากพี่น้องตอนนี้บาเพนคือคำมาเบิ่งผ้าห่มเนาะผ้าห่มหมอนที่นอนเสานอนจะเอาแบบใดน้องบาเพนเอาแบบนี้บ่เออนี่นี่แต่สีฟ้าน่ะเออเออตัวนั้นก็ได้เฮ้ยอันนี้อันเนอะอันนึงเดนอะ บอแฟนจะเ็พศยังบอแฟนเพศของพันพังเราเพี่น้องเกิดอุบัติเหตุนั่นึองก็จะนอนประทับหัวบอแฟนพี่น้องพกหน่อยครับเอาไปนุ๊กนุ๊กถือไว้บางยังพื้นใหญ่บวพื้นน้อยนี่นี่อยู่นี่กันอ่าออาอะไรงาม อานานนนะืี่นะนี่นี่เเราเอาห้แผ่นดีีเออือห่นะเอานั้นอันนึงแมนมีบโคมตัวโตเอตัวกลางก็ได้นะตัวกลางมีมีะมกลางโมกลางแบบนี้นะ ซาดบ้านลงให้เขาชิลเล่ออะบอเพนก็งลงไปเลือยนี่เฮ้ยอันนี้นี่นี่นี่พอรวมนอนเฮานี่นนนนอนนเอาเนี่สีนี้บอกสีนี้บอกหรือสีนี้สีนี้เด็กอ่ะสีนี้เอาเลยรับนะอึบ๊บเออบอเพนบอสีนี้นนงามอันนี้ของแท้อันนี้ไเออของแท้เอาไปเลยเลยเอาไปเลย มันสี่แสนห้าอยู่ใกล้ตัวนี้นะอันนี้ได้ของเทเขาอยอยู่ซะบรัเอาตัวธรรมดาก็ได้บอกแพงตกใจราคาเท่านเอาพับตัวโตก็ได้ยันกันบุ่มเบาๆนะต้องซื้อมันครบเออของเทอะไรนี่ยี่ห้อเอี่ยงวะเอาถูกจะามังกรมันดีกว่ามียังไงอ่ะแนะนำเลยอแนะนำเลยสาดให้เลยสะอาดาดเดีค่ะสาดเป็นก็เป็นปูนะ เพ่เขาเอาศาดตร์ไปนั่นดีเนี่ยปูว่าวนอนนะเลยค่ะอืมย่าวๆนะบอกมมันมันมีอะไรทำว่านอนนะมีแต่ตัวห้องโถงนะห้องโถงเอาสาดนั้นปูเอาไ,ได้ศาดยางเขาซื้อเมื่อเด้ศาสตรยางศาดดินน้ำมันไปนียนะมีแล้วอันนั้นเสียปูห้องโถงแต่นี่ใหเสียไปปูห้องนอนเอาโฟมใส่เข้าโอานี่ เอออันนี้เบลาเขาหนึ่งเข้าแล้วเข้าสวยใสไนาะพมมีตัวนักอ๋ออามันพ่อเลยได้ได้แล้วเนี่เวลาสวยเข้าใช่นี่มีผ้าขาวเนีกระือผ้าขาวห้องกับบว่ากันไปนี่บ่ เอาผ้เขาวนะ้ำห้องเขา้เา,า,าวนะสิ่งที่เขาซื้อเข้าบ้านไม่พี่น้องดเป็นทางเป็นเส้นย่อผ้าห่มพ่อปกงามเนาะอันนี้คือตลาดนอะฮันค่าที่เขามาขายซื้อเครื่องเข้าบ้านเนะาะจ้ะพี่น้องส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเนาะ คนจะขายเสื้อผ้าเด้อโซนทางนี้จะปเป็นเสื้อผ้านาแฟขายขา,ขายติบข้าขายทโทรศัพท์ก็มีนะจ๊ะพี่น้องนี่มาซื้อหมอนตัวพี่น้องอาเอาฟองเหรอเอา ขาวฟื้นสอง้เลยู้ไหมเร้าับเลยไม่นะ โซ่แจงห้านะพี่หมอเกิดที่ภาคภูมินะภาคภูมิไป ไปรถมาเลยพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องเด้ออันนี้เป็นตลาดเดี๋ยวพี่น้องเด้อที่ขายพวกเพอพวกขนมพี่น้องขายขายทุกอย่างเลยตลาดในเมืองลาว นี่มหมค้าสาวขายน้องบนขายช่งเสื้อบนขายทุกทีกท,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 กทุกอย่างน้อวันนี้จะไปซื้อทีน้อนกันเด้อพี่น้องหลังจากที่ได้ในพักบงแล้วก็ที่ที่ของไม่วาเพนเนิพากซื้อเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไม่ถูกนุกเอาวะ พี่น้องซื้อที่นีที่นอนครับอันนี้ฮาหมนคนบ้านเดียวกันพี่น้องเปิดพี่น้องเพื่อปออระกอบซื้อ โอ้าติกลเอาเอาเพหมเ้เปนเปนเดพรี๋ยวพี่น้องประกอบอันที่นอนพาห่มสาติมันจะพี่น้องทางเครื่องไส้เพร่อฉนั้นในุกกะนั่งรอเมื่อมันจะพี่น้องนั่งรอเมื่อเดี๋ยวจะพี่น้องเดยเมา่สามรอเมื่อ พ่หม่มเนาะเครื่องของที่ซื้อจะึ้นเงินวันที่สิบสองมาจากพี่น้องกนอื่นก็นอยากขอบคุณเนะณาะผู้ใหญ่ใจดีพังเงินไม่เนาะซื้อเครื่องขึ้นเงินใหม่เด้อขอบคุณหลายๆจงสุขภาพแข็งแรงายันกว่าเงินพัถนาสิ่งใดคอยได้สิ่งนั้นเงินไหลนองทองไหลมาเด้ออย่าเย็บอย่าขายอย่าจนจงมีแต่ความหังมีความเจริญเด้อเด้อขอบคุณหลายๆ ที่ไห้น้องนุ่งมาสำนี่ค่ะลับไปฮะก็ลอยท่าพันท่าเดินจะเด้อคุณเื้อยหลายวันนี้เขาก็เข้ามาต่ออุปกรณ์สายพื้นสายไฟกระดานไฟเนาะสียเอาเข่าเหอนนอนจับพี่น้องหลังจากออกมาแต่ซื้อของเป็นที่อยู่ที่นอนกับเต็มล้อลพลัตพลัพี่น้องแต่ซื้เข้ามาซื้อเครื่องอุปกรณ์ไฟดึงสายไฟเข่าเหอนมันนี้นอนจากพี่น้อง ก็ว่ามันจะเร่งห้มันทันวันที่1บสองเนาะวันนี้ก็วันที่ปดแล้วเอาจากพี่น้องยังเหลืออีกสองสามวันก็ถึงเวลาเนาะพี่น้องเนาะรอเบ่งน้ำกันเนาะรอเบ่งรอส้มดอกไฟหอไใ้แนมีรุ่นใดแนพี่คนเสนอมาเนาะชอบมาซื้อนี่คือ้านของคนเนาะอุปกรณ์เครื่องไฟเครื่องเขียนอุปกรณ์เนาะเชยนรายการให้ไว ไปอพี่น้องคลิปมาซื้อพวกเครื่องเข้าเงินพี่น้องก็มจะพอตัดาดทนนอที่พน่นฝากเงินมาให้ซื้อเครื่องเงินซึงซื้อทุกสิ่งทุกอย่างของพีเพิ่นดีม่แห้งล่ำรวยเงินทองสมกับาถนาเ้อความเจริญได้ความไฟ่อย่ามีสลักที่มีกลาพี่น้องเนอฝากกดไรก์กดติดตามช่องเราเป็นสาวนก่าขยันครกาศ่องบอกสัตวเราใกล้บอกไลฟ์ข้อมูลนะครับบ๊ายบาย